10ถึง50 ปี อันนี้คืออายุที่อยู่ในช่วง range ที่ มีปัญหา ที่มักจะมีปัญหาอย่างน้อยอ่ะ1 เดือน 1 เดือนจะมี1ครั้งต่อ1ครั้งนะคะ 75%ของผู้หญิงจะมีปัญหาอีก 25%คือโชคดีมากไม่มีปัญหาดังนั้น target เราจะเป็นกลุ่มคนในระหว่างนี้ ซึ่ง 30-50 เนี่ยมันก็ค่อนข้างกว้าง 30-40 เนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีครอบครัวเขาจะมีปัญหาเรื่องของติดเชื้อ แต่ถ้าเกิดว่ามีครอบครัวแล้ว 40 ไปเนี่ยมันจะมีปัญหาวัยทอง ซึ่งอันนั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนโดยตรง แล้วมีผลทำให้สภาพของภายในของผู้หญิงเสียสมดุล เพราะจุลินทรีย์ตัวนี้ลดลง
อือฮึ
ใช่ค่ะ คือในช่องคลอดของผู้หญิงจะมีจุลินทรีย์เชื้อดีกับเชื้อไม่ดี ถ้าเกิดว่าเชื้อดีมันเข้มแข็ง เชื้อดี เชื้อไม่ดีมันจะไม่มีแรงในการที่จะทำลาย
อือฮึ
ช่องคลอด แต่ถ้าเกิดว่าเชื้อไม่ดีมันเข้มแข็งกว่าเชื้อดีปุ๊บ เชื้อไม่ดีมันจะ take over กินพื้นที่และทำให้เราเนี่ยมีภาวะติดเชื้อง่ายเสียสมดุลง่าย แล้วมันก็จะมีปัญหาลามไปใหญ่โต ค่ะ